สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม BASZER ในเกม Among Us อีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็ได้เป็น Imposter อีกแล้วจ้า เอาวะเอาวะทำไมให้มันได้อย่างนี้สิ แต่ในห้องนี้จะแบบเร็วไปหน่อยนะครับ วิ่งแบบจวดจัดจวดจัดหน่อยทุกคน อ่า เดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนแล้วกัน น่าจะไม่มีใครรู้หรอกว่าผมเป็นตอนแรก ขออยู่ที่ห้องกล้องแล้วกันนะ มีคนไปแก้ไฟหรือยังเอ่ย ไม่มีแก้เองตามสเต็ปนะครับ โอเค เอ้าทำไมเขาไม่แก้กัน เอาเฮ้ย แก้ดิ ผมนี่งงเลย เอ้า มันบั๊กหรือมันอะไร เอ้า อหย่างน้อ เอาเพื่อนเราสังหารไปแล้วหนึ่ง อิดบู คู่เมดวิชั่นยัง what เดี๋ยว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  บู แวร์ เขาโหวตใครอะ เอาเฮ้ย ผมผมยังไม่ได้โหวตเลย อ๋อ สงสัยไว้ค่าแล้วก็โหวตแน่นอนเลย เพื่อนทำงานแล้วเราต้องทำบ้าง คือว่ามัน ผมว่ามันเร็วไปนะ เออ นั่นแหละ วิ่งทีนึกว่าสไลเดอร์วัตโถ ปิดออกซิเจนแล้วกันนะ เจอศพอีกแล้วจ้า ฆ่าไวจังวะ ยังไม่ได้เล่นเลย ผมสคีปแล้วกัน ผมไม่พูดอะไรละ เอา what โทษกูเฉย เอ้า เฮ้ย you sure หรือเปล่า เอ้า เออ อีหยังของมันวะ แล้วเรามาดูเพื่อนเราดีกว่า มันจะฆ่าใครเปล่า มันสีอะไรวะ ลืมดูวะ สีไหนอะ ไปไหนแล้ววะ ไอ้นั่นตายแน่เลย ไอ้ที่บวชผมอะ ฆ่ามันดิ ไหนวะ เอ้า impostor ไปใส่วะ เอานี่ ไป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 ฆ่าคน ไปฆ่าคน ไปดิวะ อ่ะกูจะช่วยมึงแล้วกันนะ ไม่รู้ถูกไหม ปิดไปก่อน <laughs> เอาดิ กูปิดประตูขังมึงอะ เอาดิ อ่ะ กูปิดห้องไฟนะ <laughs> เอา กูปิดคาเฟ่ด้วย เอา เอาเอาสีน้ำตาลวิ่งเลยสีน้ำตาลวิ่งเนี่ย เอา what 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 กูว่ามึงโดนแน่เลยสีขาว มึงโดนแน่ ตานี้มึงโดนแน่ เอาโทษตัวเองก็ได้เหรอ No I meet with white sat เอ่อ คืออะไรอ่าโหวตกันแล้วด้วยโหวตกันแล้วด้วย แพ้จบเกม เลิกเล่น <laughs> แล้วเป็นอีกครั้งที่พวกเขาปลอดภัย เวยเอ้ย